อาตมาขอถวายพระพรพระมหาบพิตร วันนี้เป็นวันที่ 28 มีนาคม 2521 สำหรับวันนี้อาตมาพักอยู่ที่อ่าวไข่ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เพราะว่า ก่อนหน้าที่จะได้พบกับพระมหาบพิตร ที่ภูพิงพระราชนิเวศ ในตอนนั้นอาตมากำลังป่วยเป็นไข้ และหลังจากนั้นมา เวลาพระมหาบพิตรกลับมาเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2521 วันที่ 4 ก็เดินทางไปจังหวัดพิษณุโลก ได้เยี่ยมเยียนอาหารและแจกของกับบรรดาคนยากจนในถิ่นทุรกันดาร ในวันนั้นพระมหาบพิตรได้มีพระราชดำรัสตรัสถามเหตุการณ์หลายอย่าง แต่ดูมันว่าอาตมาได้ถวายพระพรไปอาจจะไม่เป็นไปตามความประสงค์ของพระมหาบพิตร ทั้งนี้ก็เพราะว่าประสาททำงานได้น้อยเต็มที หลังจากนั้นมาการไข้ก็กำเริบ ในที่สุด ก็มีอาการไอปรากฏขึ้น ในระยะไม่กี่วันมานี้ ปรากฏว่าแพทย์ต้องให้น้ำเกลืออาตมาถึงวันนี้ถึง 6,000 ซีซี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แพทย์ที่ให้อุปถัมภ์ในการรักษาก็มีแพทย์หญิงยุวดี และก็แพทย์ หญิง วิวัน และก็นายแพทย์ ก็พันนาวาเอกโกศล และพันพลตำรวจตรี สมศักดิ์สืบสงวน พันเอกประวิตรแพทย์หญิงลำจวนเป็นต้น ทุกคนก็ให้ความอุปการะอุปถัมภ์เป็นอันดี แต่ถ้าว่าอาการไข้ของอาตมานี้มันดีขึ้นมากไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าร่างกายทรุดโทรมมาก อาตมาทราบดีว่าวิถีของชีวิต จะทรงอยู่ไม่ได้นาน ทั้งนี้ก็เพราะว่าวัยของสังขารเข้าเขตทุพพลภาพ และการที่จะทรงอยู่ได้อย่างนี้ก็เพราะอาศัยกำลังจิต และก็อาศัยมีความเคารพในองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเป็นสำคัญ มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวคือจะฝึกฝนบรรดาศิษยานุศิษย์ลูกหลานทั้งหลาย ให้มีใจรักในสาธารณประโยชน์ เพื่อจะได้เปลื้องความทุกข์ของตนให้พ้นจากวัฏสงสาร จึงได้พยายามทรมานชีวิตและร่างกายของตนให้ทรงอยู่ มิฉะนั้น ก็คงจะอำลาโลกนี้ไปเสียนานแล้ว แต่ว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เป็นกำลังใจให้อาตมาปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของปวงชนชาวไทย แต่เท่าที่จะเป็นไปได้ก็เป็นไปตามกำลังความสามารถเท่านั้น แต่ก็มีความดีใจอยู่อย่างหนึ่ง ที่คณะศิษยานุศิษย์และบรรดาลูกหลานทั้งหลายมีความพอใจในธรรม ทุกคนมีความพอใจในพระนิพพาน แต่หากว่าคนทั้งหลายเหล่านี้นั้น ไม่มีความสนใจในพระนิพพานแล้วอาตมาก็คงจะวางภารกิจนี้ไปที่นานแล้ว แต่อาศัยที่กำลังจิตใจของเธอมีความรักในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว มีความเข้าใจในพระนิพพาน อาตมาก็พร้อมที่จะทรมานสังขารเพื่อทรงจิตของเธอให้อยู่ในระดับตามสมควร เมื่อทุกคนมีจิตตั้งอยู่ในระดับพอสมควรแล้วอาตมาก็จะต้องขออำลาโลกนี้ไปสู่ตามสภาวะที่ตนจะพึงไปได้การที่ได้เข้าเฝ้าพระมหาบพิตรในวันนั้น ปรากฏว่าพระมหาบพิตรได้ปรารภเหตุหลายประการ แต่ถ้าว่าประสาทสมองอาตมาเวลานั้นมันทำงานได้น้อยเต็มที การทูลถวายในวันนั้นเข้าใจว่าอาจจะไม่เป็นไปตามความประสงค์ของพระมหาบพิตรเป็นอย่างมาก อาตมาก็ต้องขอประทานอภัย เพราะว่าประสาททางร่างกายไม่อำนวย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนั้นพระมหาบพิตรได้มีพระราชดำรัส ว่ามีความต้องการธรรมะส่วนหนึ่ง ซึ่งไม่มีการต้องการ เปลือกและกระพี้เข้าไปปะปน มีพระราชประสงค์เฉพาะธรรมโดยแท้ อย่างนี้เป็นที่พอใจของอาตมามากเพราะการกล่าวธรรม ที่จำเป็นที่ต้องใช้กระพี้และเปลือกเข้าผสมนั้นก็เพราะว่าต้องการกล่าวตามอัธยาศัยของบุคคล ถ้าจะไปเตือนให้คนทุกคน มุ่งแต่เนื้อธรรมโดยเฉพาะ ถ้ากำลังใจของเขาเหล่านั้นยังไม่ถึงก็จะเกิดความรำคาญ ถ้าหากว่าไปพบบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือคณะใดคณะหนึ่งเข้าที่มีความต้องการเนื้อแท้เฉพาะธรรม อาตมาก็มีความพอใจมาก ไม่อยากจะพูดเฉพาะเรื่องนั้นโดยเฉพาะ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนามาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เนื้อแท้จริงๆแล้วองค์สมเด็จพระภควัน มีความประสงค์จะค่อยๆเกลาจิตใจของบรรดาบุคคลทั้งหลายให้เข้ามาจับจุดเฉพาะขันธ์ห้าอย่างเดียว แต่ว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นในเมื่อกำลังใจของเธอทั้งหลายเหล่านั้นยังเข้าไม่ถึงก็จะกลายเป็นก่อความรำคาญให้เกิดขึ้น ผลในการแสดงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีผล เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลจึงจะต้องแสดงหลายๆอย่างในแต่ว่าในที่สุด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาลงท้ายด้วยอริยสัจ การถวายพระพรในวันนี้อาจจะมีเสียงกระทบกระทั่งอยู่มาก เพราะว่าเป็นแดนที่ไม่สงัด นั่งอยู่ชายทะเล เสียงคลื่นซัดกระทบฝั่งอาจจะเข้ามาในคลื่นของขยายเสียง หรือเสียงรถเสียงราเสียงคนพูดภายนอกอาจจะต้องเข้ามาในคลื่นขยายเสียง อย่างนี้อาตมาถือว่าเป็นธรรมชาติที่ดีที่สุดมันเป็นของจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหาบพิตรทรงตรัส ว่าพระอาจารย์เทศได้ทรงถวายพระพรกับพระมหาบพิตร ว่าจิตมีสภาพเหมือนกับน้ำในตุ่มที่นอนนิ่ง แต่ว่าจิตที่มีอารมณ์กลิ้งก็เพราะว่าอาศัยกระทบอารมณ์ภายนอก สำหรับพระอาจารย์วัน ได้ถวายพระพรกับพระมหาบพิตรไว้นั้น ว่าจิตมีอารมณ์อยู่สองอารมณ์กล่าวถึงคืออิทธารมณ์กับอนิถารมณ์ ทั้งสององค์ที่ถวายพระพรมาอาตมาเห็นด้วย และก็ตรงตามพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส อาตมาได้มองไปในท้องทะเล เห็นท้องทะเลมีกระแสคลื่นใหญ่บ้างเล็กบ้างเข้ามากระทบฝั่ง ก็คิดว่าตามธรรมดากระแสน้ำมีสภาพนอนนิ่ง แต่เป็นคลื่นที่กลิ้งเข้ามาเป็นลูกใหญ่บ้างลูกน้อยบ้างแล้วเข้ามากระทบฝั่ง และก็ไม่มีการหยุดยั้งเป็นอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ถ้าจะเทียบกับจิต อย่างที่พระอาจารย์เทศถวายพระพรมา ก็จะเห็นได้ว่าถ้าบุคคลใด มีกำลังใจไม่เกลือกกลั้วอยู่ในโลกธรรมทั้ง8ประการ ยังมีอารมณ์สัมผัสพอใจบ้างไม่พอใจบ้างอยู่ในโลกธรรมทั้ง8ประการนี้ ความพอใจจัดเป็นอิทธารมณ์ตามที่อาจารย์วันกล่าว ความไม่พอใจเป็นอนิฏฐารมณ์ตามที่พระอาจารย์วันกล่าว ถวายพระพรมา ถ้าบุคคลทั้งหลายยังทำใจคล้ายกับน้ำในทะเล ที่ยังรับสัมผัสการกระทบกระทั่งจากคลื่นจากลม ลมทำให้น้ำมีคลื่น และก็ยังยืนอยู่ในท้องทะเลชั้นใด บุคคลประเภทนั้นจะหาความสุขไม่ได้ในชีวิต ชื่อว่าการจบกิจของบุคคลนั้นยังไม่มี แต่ถ้าหากว่าบุคคลใด ทำใจของตนนี้เหมือนกับคนที่ยืนอยู่บนตลิ่ง ลมและน้ำไม่สามารถจะทำจิตใจของเธอให้กลิ้งไปได้ ไม่มีคลื่นใหญ่ไม่มีคลื่นเล็กไม่มีการกระทบฝั่งชั้นใด จิตใจของบุคคลนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้พ้นแล้วจากกิจที่จะพึงเกิดแก่เจ็บตายต่อไปในภายภาคหน้า ดังนั้นกระแสน้ำทะเลที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าของอาตมาเวลานี้ จึงจัดว่าเป็นตำราที่ดีควรแก่การศึกษาของบรรดาท่านพุทธบริษัท สำหรับพระอาจารย์วันก็ดี พระอาจารย์เทศก็ดี ได้ถวายพระพรพระมหาบพิตรมาแล้วนี้อาตมาถือว่าท่านทั้งสอง ได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้อง มาถวายพระพรไปแล้วสำหรับที่พระมหาบพิตร มีพระราชประสงค์ ใช้อาตมาถวายพระพรธรรมส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายแก่พระองค์นั้น อาตมาก็จะขอนำมาถวาย พระพร ตามที่จะพึงนึกขึ้นมาได้ในเวลานี้ ท่านี้ก็หมายความว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมาก ยากที่จะเลือกธรรมใดๆให้ถูกอัธยาศัยของพระองค์นี้ได้ โดยเฉพาะ แต่อาตมาก็มีความปลื้มปีติใจอยู่อย่างหนึ่ง ที่ในวันนั้นพระมหาบพิตรได้มีพระราชดำรัสตรัสว่า ต้องการธรรมะโดยเฉพาะไม่มีคำว่าโปกหา ความจริงในสมัยหนึ่ง ที่พระมหาบพิตรพบกับอาตมา ที่จังหวัดสงขลา ในวันนั้นได้ทรงตรัสว่าการใช้พูดธรรมะมีการคำคมขบขันไปด้วยนั่นเป็นของดี เป็นการจูงใจให้บุคคลทั้งหลายเหล่านี้มีความประสงค์ในธรรมมากขึ้นช่วยในการเพลิดเพลิน จุดนั้นก็เป็นจุดหนึ่งของอารมณ์จิต ที่ยังมีอารมณ์ มีความเป็นสัมพันธมิตรอยู่ในโลกธรรม แต่ต่อมาในเวลานี้พระมหาบพิตรมีพระราชประสงค์ โดยตรงเฉพาะธรรมโดยแท้ อันนี้ก็แสดงเห็นว่า กระแสน้ำพระทัยของพระมหาพระบพิตรนั้นมีพระอารมณ์ แนบสนิทอยู่ในธรรมโดยเฉพาะ อย่างยิ่ง จะกล่าวกันทั่วๆไปก็เรียกว่าจิตเข้าถึงปรมัตถจิต เป็นจิตที่อารมณ์คิดตัดอุปกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร มีกำลังพระทัยใหญ่กล้าหาญพอจะล้างผลาญกิเลสให้สิ้นไปได้ ฉะนั้นธรรมะขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อาตมาจะถวายพระพรในคราวนี้ก็จะนำมาในด้านเวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน กับจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน โดยเฉพาะอย่างการปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติกันจริงๆแล้วเขาต้องการสิ่งทั้งสองประการนี้เท่านั้นเป็นพื้นฐานคือเป็นศูนย์กลางของจิต ที่จะเข้าวิชิตกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ถ้าจิตใจของบุคคลผู้ใดยืนกรานอยู่เฉพาะในจิตตานุปัสสนาก็ดี ในเวทนานุปัสสนาทั้งสองประการนี้ก็ดี เมื่อมีความเข้าใจดีแล้วสามารถจะห้ามหันกิเลสทุกประเภทให้วินาศไปได้ อาตมาจึงจะขอถวายพระพรแด่พระมหาบพิตรโดยเฉพาะตามกระแสพระบาลี ตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ได้ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างไรภิกขุ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาคือความเสวยอารมณ์ ในเวทนาเนืองเนืองอยู่ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อเสวยสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนา ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนา เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข์มีอารมณ์เฉยๆก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือเรามีอารมณ์เฉยไม่สุขและไม่ทุกข์ หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตร คำว่ามีอมิตรก็คือเจือไปด้วยกามคุณ กามคุณนี่พระมหาบพิตรทรงทราบอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างอาตมาจะไม่อธิบาย ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรที่ไม่เจือกามคุณ ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยอาทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตร คือไม่สุขไม่ทุกข์ แต่ว่ามีอมิตรเข้ามาเจือปนด้วยมันเฉยๆเพราะอารมณ์เต็ม ในมิตรทั้งหลายเหล่านั้นก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา เป็นไปในภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา เป็นไปในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความตั้งขึ้น ทั้งความเสื่อมไป ในเวทนาบ้าง ก็หรือสติว่าเวทนามีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้ แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้จัดเป็นเวทนานุปัสสนาในมหาสติปัฏฐาน ตามที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน อาตมาคิดว่า เพียงอาตมานำแต่พระบาลี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสให้เอาจิตไปพิจารณาเวทนาเพียงเท่านี้ เพียงเนื้อแท้อย่างนี้พระมหาบพิตรก็มีพระปรีชาสามารถ พอที่จะสามารถพิจารณาได้ว่าการพิจารณาเวทนานั้นมีประโยชน์อย่างไร ถ้าจะกล่าวกันไปโดยเฉพาะ เวทนาทั้งหมดเป็นโลกธรรม และสุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดี อสุขมทุกขเวทนาก็ดี ในการเสวยอารมณ์ มาแต่มากำลังถวายพระพรอยู่นี่ ได้ใช้สายตามองไปในทะเล ที่ทะเลกำลังมีคลื่นใหญ่ และบางขณะทะเลก็มีคลื่นเล็ก สภาพของคลื่นไม่สม่ำเสมอกัน ในที่สุดทั้งหลายในที่สุดนั้นคลื่นของทะเลก็มากระทบฝั่ง กระทบแล้วแทนที่คลื่นจะหายไปน้ำกลับย้อนถอยหลังกลับไปตั้งเป็นคลื่นใหม่เข้ามากระทบ อย่างนี้ถ้าจิตของบุคคลเรา เข้าไปกระทบกับคลื่นของอารมณ์ ถ้าคลื่นนั้นเป็นอิทธารมณ์ตามที่พระอาจารย์วันถวายพระพร เป็นคลื่นที่มีความพอใจที่เราเรียกว่ากามคุณก็ดี จัดว่ามีมิตร หรือว่าเป็นคลื่นที่มีความพอใจในการสงบสงัดที่ปราศจากอามิตร ก็ถือว่าจิตนั้นยังเป็นจิตที่ไม่ดี ยังมีความพอใจในคลื่น เพราะคลื่นไม่มีเวลาหยุด กระทบกระแทกเป็นคลื่นเล็กและคลื่นใหญ่อยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าจะเป็นอาการร่างกายของคน ก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนนี้เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยมีกิจหาที่จุดจบมิได้ คลื่นที่กระทบฝั่งดูเหมือนว่าคลื่นจะหายไป แต่ก็คลื่นกับน้ำก็กลับกลายไปเป็นคลื่นใหม่ต่อไปอีก กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงสูงบ้างต่ำบ้างแล้วในที่สุดก็มากระทบฝั่ง มีสภาพคล้ายว่าจะหายไปแต่กลับก็ไม่หายแต่ถ้าว่าก็ไม่หายกลับไปเกิดขึ้นมาใหม่ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ก็จะเทียบได้กับจิตใจของบุคคลที่ยังพอกระจายอยู่ในคลื่นของกิเลส ไม่สามารถจะทำลายจิตตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ เพื่อต้องมีสภาพเหมือนน้ำที่มีคลื่นกระทบกับฝั่งดูเมื่อจะหายไปแต่การหายเป็นเพียงกายหาย แต่ใจคือกระแสน้ำจริงๆไม่หาย นำให้กลับไปเกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารใหม่ กำลังใจของบุคคลที่ยังมีความพอใจในคลื่นคือโลกธรรม ก็เป็นกำลังใจที่เต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อยหาจุดจบไม่ได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดก็เหมือนกับคลื่นในทะเลชั้นนั้น อาตมาขอถวายพระพร ว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสไว้ในตอนท้าย ว่า เมื่อความเกิดขึ้นหรือว่าความเสื่อมไปปรากฏแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ตรัสว่าหรือว่าสติว่าเวทนามีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเธอนั้น เพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่รู้เท่านั้นเราไม่เกาะมันไว้ เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยในอารมณ์นั้นคืออารมณ์ของโลกธรรม และย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกทั้งหมดด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาเนืองๆอย่างนี้ ถ้าจิตไม่เกาะในโลกธรรมทั้งหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัส ก็จะว่าจิตของท่านผู้นั้นเข้าถึงอธิโมกขธรรม คือว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย สำหรับในเวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี้ไซอาตมาขอถวายพระพรเพียงเท่านี้ขอถวายพระพร